โอ้
นี่
คุณโอเคไหม
ระวัง
มาริโอนิสกลับมาจัดการกันนะ มันยังไม่จบหรอก
อาทีน่าไม่อยากจะเชื่อว่าเธอไม่แต่งตัวสวย
ฉันบอกแล้วไงฉันต้องทำงาน ดีขึ้นยัง
ไม่ นี่ถือกระเป๋าให้ทีฉันเพิ่งเห็นหนุ่มหล่อโทษที
ไปจับมันมามันเข้างานปาร์ตี้นั้น
นี่
ไงคนสวย
คุณเป็นใครอ่ะ
ผมก็แค่เหยื่อที่หนีการฆาตกรรมนะ
<laughs>
นี่ขอจูบคุณได้ไหม
ฮะ
นี่ขอจูบคุณได้ไหม
ฮะ ฉันไม่เห็นด้วยหรอกพวก เดี๋ยว นี่เลือดจริงเหรอ
ใช่
เขาตามคุณมาเหรอ
ใช่
ตามฉันมา
โอเค
นั่งลง คุณต้องจัดการกับแผลนั้น
อืม โอ้
คงจะเจ็บ
โอ้เดี๋ยวก่อน โอเค
เดี๋ยวนะ รอตรงนี้นะ ฉันจะไปหาผ้าพันแผล
ค้นให้ทั่ว
พวกมาริโอนิสต้องอยู่เบื้องหลังการโจมตีฉัน ผมปฏิเสธข้อเสนอและอยากให้ผมตาย
เด็กซ์แกเพิ่งเข้ามาดูแลตระกูลนี้แกต้องแสดงความแข็งแกร่ง
ไม่ต้องห่วง ผมเอาอยู่ แต่ก่อนอื่น ไปตามหาผู้หญิงคนนี้ ชนะเยี่ยม
ไม่คิดเลยว่าเธอจะทำบัตรนักศึกษาฉันหาย
งานครั้งหน้าคงจะดีถ้าเธอถือกระเป๋าเองแทนที่จะ วิ่งตามผู้ชาย เธอเล่นเกมอะไรอยู่
Jackpot World
เธอแน่ใจเหรอว่าไม่ใช่สแกมฉันได้ยินว่าแอปพวกนั้นทำให้คนเสียเงิน
ไม่อยู่แล้วฉันไม่ได้โง่นะเช็คมาละเอียดแล้วเขาบอกไว้เลยว่าแอปอื่นๆต้องเสียเงินตั้งเยอะกว่าจะเล่นได้แอปนี้เล่นฟรี โอ้อีกอย่างฉันชนะจะได้เหรียญ
โอ้ฟังดูเหมือนเธอตัดสินใจถูกต้อง
เอาเธอ เธอได้เจอใครไหมล่ะเมื่อคืน
ก็เจอนะ <laughs> ฉันจูบกับชายคนหนึ่งและเขาก็หายตัวไป เขาถูกแทงหรืออะไรสักอย่างแปลกสุดๆไปเลย
โอ้อาทิน่าเธอไม่ต้องแต่งเรื่องให้ฉันประทับใจ
โอ้แน่ละฉันเราจะแต่งเรื่อง ทำความสะอาดโต๊ะที่มันสกปรก
แหวะเธอทำสิ
ฉันทำคนเดียวหมดไม่ได้เร็วสิ นี่มันธุรกิจของเรานะ
ใช่ เราเป็นเพื่อนซีแล้วก็เปิดร้านเบเกอรี่งี่เง่านี่ด้วยกันแต่ตอนนี้ฉันจบมหาลัยแล้วส่วนเธอเรียนจบแค่ม.ปลายทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้ว
ขอบคุณที่ย้ำให้ฉันรู้สึกดี เฮ้ย อย่างน้อยเธอก็ช่วย ไปส่งของให้ทีได้ไหม
อืม เอ๊ะถอยสิวะ
ของคุณไหม ลิลลี่แคนดี้
ใช่ คุณเป็นใคร
ผมชื่อเด็กซ์เลโอเน่ คุณช่วยผมไว้
ฉันจูบกับชายคนหนึ่งและเขาก็หายตัวไป เขาถูกแทงหรืออะไรสักอย่างแปลกสุดๆไปเลย
นี่ ถือซะว่าเป็นของแทนคำขอบคุณของผม
โอเค ให้ตายอาทิน่าไม่ได้โกหกและเขาคิดว่าฉันคือเธอ เพื่อเงินนี้ฉันจะแซ่เป็นเอลวิสกลับชาติมาเกิด ดีจังที่ได้พบกับคุณอีก นี่ รับไว้สิมันจะทำให้รู้สึกดีขึ้น
ถ้าคุณเจอปัญหาโทรหาผมได้
โอเค
โอเค
โอ้ไปตายไปทั้งอาทิตย์หน้าและร้านขนมงี่เง่านั่นฉันรวยแล้ว
อืม รสชาติเหมือนกับที่คุณยายทำเลย
ใช่ผมจำได้ ผมเคยแอบจิกจากครัวตอนเธอเผลอ
ฉันจำได้
ผมขอสักชิ้นสิ
นายทำงานให้เรามาหลายปี ฉันขอโทษจริงๆที่ต้องจบแบบนี้
ฮะ ผมไม่เข้าใจ
ฉันรู้ว่านายบอกตำแหน่งของฉัน นายทำฉันผิดหวัง
ไม่ ได้โปรดท่านลีโอเน่ได้โปรดต้องมีอะไรผิดพลาดแน่
เกลียดผู้ที่ชอบโกหกฉัน
โอ้โหเขาคือเด็กซ์ลีโอเน่หัวหน้าแก๊งมาเฟียลีโอเน่เหรอ แม่งเขารวยชะมัด สมบูรณ์แบบสำหรับฉันเลย
สวัสดี
ไงฉันลิลลี่แคนดี้เราเจอกันเมื่อเช้า
ลิลลี่ โอ้ คืองี้คัพเค้กที่คุณให้มาอร่อยมาก
ปลื้มนะเนี่ย ฉันโทรมาเพราะฉันอยากให้คุณรู้ว่าฉันช่วยคุณฉันไม่ได้หวังเงินนะฉันช่วยเพราะเป็นคุณ
ผมเหรอ
ใช่ ฉันตกหลุมรักคุณตั้งแต่ที่ปาร์ตี้
จริงเหรอ
ฟังนะใกล้ถึงวันเกิดฉันแล้วและ ฉันคิดว่าทำไมเราไม่ฉลองด้วยกัน
ผมค่อนข้างจะยุ่งนะผมขอกลับไปคิดดูก่อน
เธอหาฉันได้กลางวัน หรือกลางคืน
<sighs>
เด็กซ์ลีโอเน่แค่เช็คก้อนนะไม่พอหรอกความมั่งคั่งของตระกูลคุณจะต้องเป็นของฉันในอนาคต
นี่ลิลลี่เธอโอเคไหมออเดอร์น่าส่งไปถึงมือลูกค้าแล้ว
อาทิน่าฉันลาออก
เดี๋ยวอะไรนะ เธอเป็นเจ้าของร้านนี้ด้วยนะ
งั้นเธอซื้อไปสิ ฉันไม่ติดแงกทำคัพเค้กไปตลอดชีวิตแบบเธอหรอกนะ
ซื้อส่วนของเธอยังไงฉันไม่มีเงินขนาดนั้น
ฉันไม่รู้หาทางเองสิ
อะไรกัน สวัสดีค่ะ ฉันช่วยอะไรไหมคะ
ครับผมขอนโปเลียนกับเอสเปรสโซ่
นโปเลียนเลือกได้ดีเป็นขนมที่ร้านทำสดใหม่ทุกวัน
น่าประทับใจ ไงแม่สาวอบเค้ก มีเงินจ่ายค่าดูแลหรือยัง
ไม่ยังไม่มีฉันขอเวลาอีกหน่อยมันวุ่นวายมากพาหน้าฉันก็ถอนตัว
ฉันไม่สนแล้วว่าเกิดอะไรฉันต้องการเงินของฉันจ่ายมาเดี๋ยวนี้
ฉันมีคัพเค้กนะเอาไปแทนได้ไหม
ใครจะอยากได้อาหารหมา
ฉันควรจะจ่ายเงินให้คนมาปกป้องฉันจากแกถ้ายังไม่หยุดฉัน จะเรียกตำรวจ
<laughs> ก็ลองดูสิ คิดว่าตำรวจไม่ต้องจ่ายสวยให้เราเหรอ ทำไมเธอโง่แบบนี้ฉันแนะนำให้พวกนายมีมารยาทกับเธอหน่อย มีโง่อีกคนเหรอออกไป
จะด่าอะไรฉันก็เชิญแต่อย่ายุ่งกับเขาเขาเป็นลูกค้าฉัน
เธอกล้าชะมัด
เข้าใจไหม
หรือแกจะให้ฉันอึบแกแทนดีไหม แบบนี้แกก็ไม่ต้องจ่ายดอกไปอีกนาน <laughs> คุณโอเคไหม
ระวัง
มาริโอนิสกลับมาจัดการกันนะ
เออเออเออ
มันยังไม่จบหรอก
เออ
ขอโทษเรื่องสร้อยคุณด้วยนะ
ไม่เป็นไร มันเป็นของปลอมอยู่แล้ว ทิ้งไปเถอะ
มาให้ผมมาช่วยคุณเถอะ
คุณใจดีจริงๆ แต่ไม่เป็นไร
ผมเป็นคนทำที่นี่เละเทะ
ฉันอยากสู้ได้เหมือนคุณ ฉันคงจะจัดการได้เอง
ใช่ไม่ต้องสงสัยเลยแปลกจังเธอฉีดน้ำหอมกลิ่นเดียวกับลิลลี่ที่ปาร์ตี้เลย
ฉันว่าจะปิดร้านแล้วล่ะ
อ๋อ ทำไม
หุ้นส่วนถอนตัว เงินฉันได้พอซื้อหุ้นเธอ แถมฉันยังทำมาริโอนิสโกรธ ไม่มีประโยชน์หรอก
คุณชอบการเป็นเชฟทำขนมหวานไหม
ใช่สิ คุณยายสอนฉันทุกอย่างเลย เวลาอยู่ในครัวฉันรู้สึกเหมือน ความกังวลหายไปหมดเลย
ยังกับมีเวทมนต์จากคัพเค้ก
คงงั้น แต่เวทมนต์คงถูกใช้ไปหมดแล้วล่ะ
ถ้าผมร่วมลงทุนด้วยล่ะ จะเปลี่ยนไปไหม
ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมคุณถึงอยากทำแบบนั้น คุณนี่เอง คุณนี่เอง
ใช่ผมเอง
แผลเป็นไงบ้าง
โอ้ไม่ต้องห่วงไม่ใช่เลือดผม แล้วเรื่องลงทุนล่ะคุณสนใจไหม
ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมคุณถึงอยากลงทุน
มีผู้หญิงคนหนึ่ง เธอช่วยผมไว้ เธอแนะนำร้านนี้ให้กับผมผมถึงมาที่นี่
ผู้หญิงคนนึงเหรอ เขาจำฉันไม่ได้
เธอหอมจริงๆรู้สึกคุ้นเคยชะมัด
ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือ ไม่เคยมีใครออกตัวปกป้องฉันมาก่อน คุณเป็นคนดี
ครั้งแรกเลยที่มีคนพูดแบบนี้กับผม
จริงๆ ไม่เหมือนไอเวนมาเฟียพวกนั้น พวกมาริโอนิสหรือ แย่กว่าพวกลีโอเน่
ใช่ไอ้พวกมาเฟียบ้านั่น รับเช็คไป
แต่ร้านฉันไม่ได้มีค่าขนาดนี้
ไม่หรอกตั้งแต่วันนี้มันมีนะผมเป็นนักลงทุนนะ
ทำไมคุณถึงอยากช่วยฉัน คุณเป็นใคร
ผมชื่อเด็กซ์แย่แล้วเธอเกลียดมาเฟียให้เธอรู้ไม่ได้ว่าฉันคุมเหลียวแน่แมคโดนัลล์ ใช่ปู่ของผมเขาทิ้งเงินไว้ให้และผมกำลังหาการลงทุนที่มั่นคงแต่ที่สำคัญที่สุด คือผมชอบคัพเค้กคุณ
เด็กซ์แมคโดนัลล์พ่อคุณรู้จักผู้พันแซนเดอร์ด้วยไหม
ตลกชะมัด
คุณแน่ใจนะ
ผมตัดสินใจแล้วผมว่าคุณควรรับเช็คไป
เปลี่ยนใจไม่ได้แล้วนะ
ผมไม่กลับคำหรอก เว้นเสียแต่จะเขียนเช็คเพิ่ม
ถ้างั้นฉันสัญญา มั่นใจได้คุณคุ้มค่าการลงทุนแน่
ฮัลลิโอเน่ ท่านลีโอเน่คุณ
แม็กโดนัล นามสกุลแม็กโดนัล
แมคโดนัลด์
เด็กใหม่ใช่จำไม่ได้เหรอนามสกุลแม็กโดนัลไม่ใช่ลีโอเน่
ขอโทษครับท่านผมจะไม่ทำพลาดอีกครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแมคโดนัลด์การจองมื้อค่ำของคุณกับ คู่เดท confirm แล้วครับ
โอเค
โอ้ แปลว่าเขามีแฟนแล้ว นี่อาจจะดีแล้วที่เขาจำฉันไม่ได้โดยเฉพาะตอนที่เขาเป็นหุ้นส่วนของฉัน งั้นถึงเวลาปิดร้านแล้วล่ะ
ก็ดีเพราะผมอยากให้คุณทำอะไรให้หน่อย
หลังจากที่คุณทำเพื่อฉัน ฉันพร้อมทำให้คุณ
เยี่ยมเลยเพราะ ผมต้องการให้คุณ
เฮ้ย เอาใบนี้ให้คู่เดทคุณดีไหม เพิ่งเปิดตัว
ได้เธอต้องชอบแน่ขอบคุณ คุณเก่งจริงๆ
สายตาคุณเฉียบแหลมมากแฟนคุณต้องโชคดีมากแน่ๆ
โอ้ ไม่ ฉันไม่ใช่แฟนเขา20,000เหรอ นี่คือราคาของจริงเหรอ อ่ะ
ขอซื้ออันนี้ด้วยนะครับ
โอ้ พระเจ้าคนรวยนี่หยิบสร้อยคอราคา20,000อย่างกับซื้อโดนัท คุณปู่ของคุณทำอะไรกันแน่ถึงได้ทิ้งเงินให้คุณเยอะมาก
เออ ขอบคุณ ของคุณ
ฉันเหรอ ทำไมล่ะ
ก็พวกเราเป็นหุ้นส่วนกันแล้วนี่คุณควรดูดีหน่อย
ฉันทำให้คุณอับอายเหรอ
นี่เชฟที่ดูดีจะเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับขนมนะ
เอางี้ไหม ถ้าร้านไปไม่รอดฉันจะคืนมันให้คุณ
ถึงแล้ว
โอเค อ่ะ <laughs>